ทั้งแก๊งมีกัน3คน รวมกลุ่มกันเพื่อทำกิจกรรมสุดสร้างสรรค์ในวันหยุด นั่นก็คือการล่าท้าผีที่บ้านร้าง เป็นหนึ่งในความทรงจำวัยเด็กที่เจ๋งมาก ที่คงจดจำไปจนวันตาย ในที่สุดก็ได้ค้นพบบ้านร้างกลางป่าหลังหนึ่ง ดูน่าขนลุก แต่ก็น่าค้นหา ไม่รอช้าด้วยความกล้าที่มีบวกความอยากเจอผีเลยต้องลองพิสูจน์กัน พ่อมาส่งและจอดรถไว้ด้านนอก ขนาดตอนกลางวันยังน่ากลัวขนาดนี้ ข้างในมืดมาก การสำรวจเริ่มขึ้น อยู่ๆประตูก็ปิดเอง คงเป็นเพราะลมพัด แสงของไฟฉายสาดส่องไปมา ได้ยินเสียงก๊อกแก๊กตลอดเวลา เหมือนเสียงฝีเท้าคนเดิน เสียงเหมือนลมหายใจ และเสียงกระซิบ บางทีที่นี่อาจเป็นที่อยู่ของคนเร่ร่อนก็ได้ เสียงเหมือนมีคนอยู่เลย และไม่ใช่แค่คนเดียวด้วย อยู่ๆแสงของไฟฉายก็สาดไปกระทบกับร่างของคนกลุ่มหนึ่ง เมื่อพวกเขาหันมาก็ต้องผวากับภาพด้านหน้าที่เห็น นี่มันซอมบี้นี่หว่า พวกมันเริ่มไล่ล่าอย่างไม่ลดละ นี่เรื่องจริงเหรอเนี่ย ถึงจะไม่อยากเชื่อ แต่ขาก็วิ่งนำไปก่อนแล้วเพื่อเอาชีวิตรอด พวกมันทั้งน่ากลัว น่าขยะแขยง กลิ่นเหม็นเน่าเหมือนซากศพ ร่างกายที่ขยับบิดเบี้ยวผิดมนุษย์ ยิ่งทำให้พวกมันดูน่ากลัว พวกมันมีเยอะมากจนต้องรีบหนีมาที่รถ และพบว่าพ่อกลายเป็นพวกมันไปแล้ว ไม่มีเวลาให้เศร้าเสียใจ ทั้งหมดรีบเข้าไปหลบในรถ พวกมันล้อมรถไว้ พยายามทุบรถเพื่อจะเข้ามา คงมีแต่การภาวนาและความสิ้นหวังที่จะทำได้ นี่ไม่ใช่เรื่องเล่าในวัยเด็กจากผู้มีชีวิตรอด เพราะไม่มีใครรอดจากเหตุการณ์นี้ แต่ขอยืนยันว่าภาพและเสียงที่คุณกำลังรับชมอยู่นี้ คือเรื่องจริง ถ้าไม่เชื่อ ก็ดูที่ชื่อช่องได้